สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai นายกยิ่งถูกด่ายิ่งเด่น นี่แสดงว่าหมดท่ากันแล้วจริงๆ โดยเฉพาะการเมืองฝ่ายค้าน สารพัดวิชามารที่มีทั้งในระบบนอกระบบงัดมาใช้จนหมดเกลี้ยง แต่ก็ล้มประยุทธ์ไม่ลงสักที ยิ่งด่ายิ่งขัดแข้งขัดขา ยิ่งเพิ่มตบะบารมีให้นายก จนถึงวันนี้บอกตรงๆไม่รู้จะชมฝ่ายไหนดี จะชมฝ่ายประยุทธ์ว่าเป็นนายกแปดปี โครงสร้างพื้นฐานคมนาคม เศรษฐกิจ นวัตกรรม ทั้งด้านการเกษตร และอุตสาหกรรมก้าวหน้า คนเฒ่าคนแก่ คนท้อง คนยากคนจน คนพิการ ได้รับการดูแล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นายกจัดให้ หรือจะชมเพื่อไทย สร้างประวัติศาสตร์ฝ่ายค้านแปดปี ใช้แค้นไล่นายกทั้งในสภา ในถนนได้ทุกสมัยประชุม แล้วก็หน้าแหกไปเองทุกสมัยประชุม ไม่แค่นั้นยังขยันกว่าฝ่ายค้านใดๆในโลก แปดปีเท่ากับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ วัน สรรประเด็นด่านายกได้มันทุกวันไปไม่เมื่อย ไม่เหนื่อย ไม่อายใจ และไม่คิดกระทั่งจะชะโงกดูเงาตัวเองในกระถางล้างเท้าด้วย ในเมื่อเอตทัคคะกันคนละด้านอย่างนี้ จะชมใครฝ่ายเดียวจะเป็นการลำเอียงก็ต้องอธิบายสรรพคุณแต่ละฝ่ายให้พิจารณากันเองตามเนื้อผ้า แต่ก็คงหมดท่าแล้วจริงๆนั่นแหละ ไม่งั้นโคสกีเพื่อไทยคงไม่โพสต์ด่านายกด้วยประเด็นเหล่านี้ ในขณะที่พี่น้องเดือดร้อนหนักจากน้ำท่วม ไม่มีผู้นำประเทศไหนในโลกที่บอกให้ประชาชนแก้ปัญหาด้วยการให้ไปปลูกบ้านสองชั้นเพื่อหนีน้ำ และยิ่งสร้างนิวโลที่สุดคือการบอกให้ประชาชนสวดมนต์ไล่พายุ ไม่พูดก็ไม่มีใครว่าท่านโง่ เวรกรรมอะไรของประเทศไทยที่ต้องมาเจอนายกแบบนี้ และผลการด่าด้วยโมหะเป็นไงล่ะ คือโง่จมปลัก เห็นคนอื่นทำได้ทำดี ตัวเองทำไม่ได้ ก็อิจฉาริษยา หาเรื่องด่าเขาชนิดไม่ลืมหูลืมตานั่นแหละ นายกไม่สึกไม่หรอ เพราะถูกด่ามา สองพันเก้าร้อยยี่สิบ วัน ชินจนแข็งเป็นหินไปแล้ว ท่านไม่ใช่ลูกผู้ดีแต่ท่านมีคุณสมบัติผู้ดี ย่อมไม่ด่าตอบใคร โดยเฉพาะหญิงอาภัพนรลักษณ์จมูกตีบกะโหลกตัน คิดอะไรได้แค่นั้น ก็ถือว่าเลิศในทัศนคติเลวแล้ว ชาวบ้านที่สงสารนายกนั่นต่างหาก เห็นท่านงกงกทำแต่งานหามรุ่งหามค่ำ จนสู้ผอมตาโหลเสื้อกางเกงหลวม เมื่อเห็นโคสกีเพื่อไทยโพสต์ข้อความนั้น ก็สุดจะอดรนทนกลั้นเมื่อวานชนชาวโซเชียลจึงมอบกระเช้าประเภทร้อยดอกต่อกลับให้เธอสะพรั่ง พลึดไปทั้งข่าวสารออนไลน์ สรุปแล้วยิ่งด่าคนถูกด่าคือนายกยิ่งได้ คนด่าด้วยอิจฉาริษยาเขาคือพรรคเพื่อไทยยิ่งเสีย ควรประชุมเพื่อสำรวจทบทวนบทบาทกันเสียบ้างนะ อย่าเอาแต่หลงโหนไข่โหนแขมนายใหญ่นายหญิง ว่าใช้เรียกคะแนนในการเลือกตั้งได้ตะพึดไป ในรอบ แปด ปีนี้ อะไรที่หายไปชนิดสูญพันธุ์เพื่อไทยเคยสำเนียกบ้างไหม จะบอกให้คำว่าบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรค คำว่ากองทุนหมู่บ้านที่ระบอบทักษิณใช้หากินมาตลอดนั้น ทุกวันนี้ชาวบ้านดิลีททิ้งไปหมดแล้วจากหัว คนยากคนจนต้องจ่ายทำไมตั้ง สามสิบ บาท จะเป็นจะตายยังจะรีดเอาเขาอีกหรือ เดี๋ยวนี้สลึงหนึ่งก็ไม่ต้องจ่าย บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดียว คนยากคนจน คนพิการ คนแก่ คนเฒ่า เฟี้ยวไปได้ทุกที่ ฟรีรัฐบาลลุงตู่จ่ายให้หมด นอกจากไม่ต้องจ่ายแล้ว ยังมีเงินให้ซื้อหมากพลู ซื้อขนมขนมไปฝากแม่อีหนู ไหลมาเข้ากระเป๋าตังค์ทุกเดือนด้วย ก็เอาแต่สุมหัวประดิษฐ์คำด่าและสรรวิชามารล้มเขาอยู่นั่นแหละ เวลามันเปลี่ยนโลก แต่การโอบเอื้อเกื้อกูลชาวบ้านของนายกประยุทธ์ มันเปลี่ยนทัศนคติคนฐานราก จากประชานิยมเก่าๆไปแล้วรู้ไหม นโยบายดูแลคนแก่คนเฒ่าคนยากคนจน กระทั่งคนไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ก็ปลูกให้ในราคาถูก ไม่ตุกติก กินนอกกินใน อย่างที่ทำกันจนเข้าคุกเข้าตารางอย่างที่เห็น เหล่านี้ทำให้นายกเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจชาวบ้าน ถึงไม่ทำให้พวกเขารวยเป็นเศรษฐี แต่การช่วยทั้งสร้างทั้งประทังชีวิตให้เขาอยู่ได้ตามกรอบ เพียงพอตามอัตภาพ นั่นลุงตู่ก็ไม่ต่างพระมาโปรด ก็ออกไปสิ พวกฝ่ายค้านนะไปทำความดีช่วยชาวบ้านแข่งกับรัฐบาลนายกประยุทธ์เขา ไม่ใช่เอาแต่สุมหัวจ้องล้ม อย่าถือว่าการช่วยเหลือชาวบ้านเป็นหน้าที่รัฐบาล พวกกูฝ่ายค้านไม่เกี่ยว ถ้าคิดอย่างนั้นอีกแปดปี ฝ่ายค้านก็ดักดานต่อไปเหอะ คำว่าช่วยเหลือคืออะไร มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ต้องเอาข้าวเอาของเอาทองไปแจก ยามทุกข์ยามยากมาให้เห็นหน้าเห็นใจ แค่นั้นก็ช่วยเหลือทางใจเหลือเฟือแล้ว ที่ตอนหาเสียงลุยน้ำลุยโคลนไหวกระทั่งหมา ไปกระตุกตีนชาวบ้านขอคะแนนเขาได้ แต่ตอนชาวบ้านมีทุกข์ไปเยี่ยมไปให้เขาเห็นน้ำใจกันบ้างก็ไม่ได้ คิดอะไรของพวกมึงวะ อย่างนายกลงไปท่านก็บอกมาเยี่ยมมาเยือนมาให้กำลังใจกัน แล้วก็โอภาปราศัยในคติไทยแบบบ้านๆทั่วไป พายุมาลูกเดียวก็ท่วมจะตายอยู่แล้ว สวดมนต์ภาวนาขออย่ามาอีกเลย ก็ธรรมดาฝรั่งเออะก็ my God คนไทยก็ตะเถนหกคุณพระช่วย ไม่เห็นเป็นประเด็นต้องเค้นด่าว่านายกโง่ เป็นเวรเป็นกรรมประเทศขนาดนั้นเลย การสวดมนต์คือมนัสน้อมสติมา คนเราเมื่อสติอะไรที่ไม่เห็นทางก็เห็น ที่ไม่เข้าใจก็เข้าใจ มีแต่คนอัปลักษณ์อัปปรีเท่านั้นเหมือนควายตัวเมียไม่มีเขาก็ใช้เขาสายขวิดอวดจริตนางควายไปเรื่อยถ้าคนมีความคิดอย่างน้ำท่วมเป็นช่วงเวลาที่สสควรไปหาชาวบ้านแบบไปให้เห็นใจกันช่วยตรงไหนได้ก็ช่วย แต่อย่าไปให้เขาหน่ายกูผู้ทรงเกียรติตีนลงน้ำไม่ได้ต้องให้ชาวบ้านหามแห่แถมยังต้องหาน้ำหาท่าหาข้าวหาปลามาให้แดกแบบนี้ไม่ต้องไปแต่เมื่อเห็นนายกลงไปตัดคำว่าพรรคเขาพรรคเราฝ่ายเขาฝ่ายเราทิ้งไปก็พูดกันประจำไม่ใช่หรือผมประชาชนเลือกมา ก็ตอนนี้คนที่เลือกพวกคุณเขาเดือดร้อนก็ไปร่วมด้วยช่วยกันสิการเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมันแค่สมมุติในเมื่อประชาชนเป็นของทุกฝ่ายเมื่อเขามีทุกข์แล้วจะเกี่ยงหน้าที่ฝ่ายมึงส่วนฝ่ายกูมีหน้าที่ดูและคอยเอาตีนราน้ำอย่างนั้นมันควรหรือ คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณเป็นหัวหน้าพรรคมีอำนาจบริหารพรรคตัวจริงหรือเปล่าถ้ามีเพื่อความเป็นสิริมงคลของพรรคเฉดหัวจากหน้าที่โฆษกเปลอะเถอะการปลูกบ้านใต้ถุนสูงถูกต้องตามลักษณะภูมิศาสตร์ประจำภูมิภาคแล้วตั้งแต่โบราณโบราณไม่ว่าเขมรไทยปลูกบ้านแบบนั้นมาตลอดมาเมื่อ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีหลังเจริญในโง่ด้วยความหยิ่งผยองตัดไม้ตัดป่าพอว่าเปลี่ยนพื้นที่รับน้ำเป็นบ้านเป็นเมืองก็ยังพอทำใจ แต่แทนที่จะเปลี่ยนแบบเคารพธรรมชาติบ้างกลับปลูกอาคารบ้านช่องและร้านค้าแบบอหังการทั้งขวางทางน้ำทั้งเห็นตะวันตกปลูกราบพื้นก็ปลูกแบบนดินอย่างเขาบ้างของเขาพื้นที่สูงมีหิมะไม่มีฤดูฝนแต่ของเราพื้นที่ราบลุ่มแถมมีฝนมันก็ต้องมิดหัวแทบทุกปีอย่างนี้แหละคุณสมพงษ์ดีดจมูกสั่งสอนโคสกีนางนี้ทีเถอะ ปล่อยให้ด่าแบบงั่งงั่งแต่ละวันพรรคที่ตกอยู่แล้วจะตกต่ำลงไปอีกต้องเข้าใจกัลยาณีกับกาลากินีลงท้ายนีนีเหมือนกันก็จริงแต่ให้ดอกคนละดอกกันนะ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ